หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน ข้าวปลาไม่กิน นั่งรินกินแต่เหล้าขาว
เศร้ากระแทกใจดนตรีสร้างอารมณ์เหงาสามความรู้สึกนี่แหละค่ะที่ทำให้ชื่อของจ่าหลอย เฮนรี่โดดเด่นในวงการเพลงลูกทุ่งอีสานเพื่อชีวิตขึ้นมาทันทีนะคะจากเพลงดังอมตะค่ะน้ำตามดแดง โดนใจคนอกหักสุดๆค่ะชนิดที่เปิดฟังเมื่อไหร่น้ำตาไหลกันทุกทีแถมดังฉุดไม่อยู่เลยนะคะเพราะว่าร้านคาราโอเกะร้านไหนไม่มีเพลงนี้ถือว่าพลาดค่ะ เป็นรุ่นใหญ่รุ่นพี่วงการเพลงลูกทุ่งอีสานที่น้องๆเดินตามรอยหนึ่งในนั้นก็คือต้อยหมวกแดงนั่นเองนะคะเจ้าตัวบอกเลยว่าปลื้มแล้วก็ติดตามงานเพลงของจ่าหลอยมาตลอดค่ะตั้งแต่เป็นนักดนตรีในร้านอาหารศึกษาแนวเพลงของจ่าหลอยนะคะก่อนจะนำมาปรับเป็นสไตล์ตัวเองทั้งร็อกทั้งแรปจนประสบความสำเร็จเป็นคนลูกทุ่งเพลงโจ๊ะแนวอีสานสมใจค่ะทำให้ได้ปล่อยเพลงดังมาติดหูคนฟังเรื่อยมาทั้งเพลงแก้วตาขาลำหรือเพลงที่ไม่ขอเพลงนี้ก็ไม่ได้ฟังนะคะอยากขอหมอลำค่ะ เวทีนี้การันตีงานร้องงานเต้นดูกันจุใจแถมชวนคุยกันเพลินๆนะคะว่าทำไมเพลงหมอรำแนวประยุกต์ถึงเข้ามากระแทกใจคนฟังจากครูสุรินทร์ภาคสิริอย่าลืมมาเจอกันนะคะรายการสารพันลั่นทุ่งบางเขนเสาร์แรกเดือนธันวาคมวันที่ห้านี้เวลาเดิมบ่ายสามโมงตรงค่ะ